ฮัลโหลวันนี้นะคะก็จะมาสอนคือเข้าประเด็นเลยเนาะไม่ต้อง วุ่นวายวุ่นวายเรื่องมากเรื่องรำคาญนะคะ จะมาสอนวิธีสำหรับมือใหม่หัดกินตัวนี้นะคะ ชิงกลูต้าแพนเซียนะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆค่ะเธอ
ครับ
น้ำ มือใหม่ถามมาเยอะมากเลยนะคะ กินยังไงทำไมถึงขาวขนาดนี้นะคะทำไมเอ่ยทำไมถึงขาวขนาดนี้สำหรับคนที่กินช่วงแรกนะคะ แนะนำให้ ในกล่องแรกนะคะ เราจะกินสองเม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วหลังจากกล่องแรกนะคะนั่นคือกล่องที่สองกล่องที่สามกล่องที่สี่กล่องที่ห้าเราจะกินแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้น เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีกินให้ดูค่ะ นะคะ พอเรามาแกะ สมมติว่าเราเป็นมือใหม่เนาะแล้วก็แกะออกมานะคะนี้ แล้วเราก็จะได้แบบนี้มานะคะ นี่คือแกะไปแล้วว่าเตรียมตัวกินแล้วไง ซึ่งเราก็จะแกะออกมานะคะ เราสองเม็ดเนาะเราเป็นมือใหม่ นี่เราก็จะได้ตัวแคปซูลมา อย่างนี้แล้วเราก็จะกิน เสร็จไปแล้วนะคะ ก็บอกแล้วไงว่ามันง่ายมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่แค่อยากมีผิวขาวใสนะคะ เราก็ต้องขยันกินนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบกินบ้างไม่กินบ้างมันก็ไม่ขาวพวกเธอหรอกนะคะ เราก็ต้องตั้งใจกินนะคะ ให้เป็นระเบียบแล้วก็มีวินัยในการกินนะคะ แล้วเราก็จะผิวขาวใสสวยปิ๊งไปกันทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าทำท่าอย่างนี้เพื่ออะไร ไปแล้วนะคะบาย